เมืองทองเนื้อเก้า มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจ ประจวบคีรีขันธ์ บ้านฉันเมืองสามอ่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยยี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลคลองวาน อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีขอบเขตความรับผิดชอบ สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอทับสะแก อำเภอบางสะพาน และอำเภอบางสะพานน้อย คณะผู้บริหาร ประกอบด้วย นายบุญเทียมอังสวัสดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง ประกอบด้วย นายตั้งอสิพงศ์ กำกับดูแลกลุ่มส่งเสริมสถานศึกษาเอกชน นายสุรวิทย์ทับเหล็ก กำกับดูแลอำนวยการ และกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นายประเสริฐครอบแก้ว กำกับดูแลกลุ่มบริหารงานบุคคล นายไพรัตน์มณีโชติ กำกับดูแลกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายเฉลิมพลพินทอง กำกับดูแลกลุ่มนโยบายและแผน นายสมหวง ชุนพรหม กำกับดูแลกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นายบดินทร์เดช แสงสุวรรณ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา นางวรรณิภา คฤหานนท์ ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นางพัชชาพร อุ่นยวง ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางสาวอรสา คูภากร ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสถานศึกษาเอกชน นางสาวนรารัตน์ รักสม ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน นางเรวดี บุตรเล็ก แทนผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นางบุญเรียมแก้วดี แทนผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนางนันหทัย นินทวี แทนผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีโรงเรียนในความรับผิดชอบในสังกัดสพฐจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงเรียน จำนวนนักเรียน สองหมื่นสี่พันสี่สิบเก้า คน และจำนวนครู หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ คน บุคลากรภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง มีจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน แบ่งออกเป็นข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบสี่ คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสี่ คน และลูกจ้างจำนวน สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายบุญเทียมอังสวัสดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง ได้กำหนดกรอบแนวคิดในการบริหารจัดการศึกษาไว้ดังนี้ ทบทวนอดีต คิดปัจจุบัน วาดฝันอนาคต สร้างความตระหนัก ส่งเสริมความพยายาม นิเทศติดตามประเมินผล ประกาศเกียรติคุณ เกื้อหนุนการปฏิบัติ จัดสรรรางวัล โดยยึดหลักสามทอ คือ ทำทันที ทำอย่างจริงจัง ด้วยความจริงใจ และทำให้ดีที่สุด ภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง เป็นองค์กรชั้นนำในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน บนพื้นฐานของความเป็นไทย ในบริบทประจวบคีรีขันธ์ โดยมีส่วนร่วมของผู้ที่มีความเกี่ยวข้องจากทุกฝ่าย และได้ประกาศมาตรการต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง วาระสองปี เป้าหมายคุณภาพ สพป.ประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง หก เป้าหมายคุณภาพ สู่หนึ่งคุณภาพผู้เรียน ประกอบด้วย เป้าหมายคุณภาพเขตพื้นที่ โรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน ครู กิจกรรมนักเรียน และผู้ปกครอง สอง มาตรการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกำหนดเป้าหมายผลสัมฤทธิ์โอเน็ต ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทุกกลุ่มสาระ เพิ่มขึ้น ร้อยละห้า และติดอันดับ หนึ่งในสิบ ของระดับประเทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ทุกกลุ่มสาระ เพิ่มขึ้น ร้อยละห้า และติดอันดับ หนึ่งในสามสิบ ของระดับประเทศ สาม นักเรียนชั้นป หนึ่ง เมื่อเรียนจบชั้นป หนึ่ง ต้องอ่านออกเขียนได้ทุกคน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง มีรูปแบบการบริหารการจัดการศึกษา ดังนี้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นประธาน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม เป็นกรรมการ มีการประชุมหารือ และการบริหารจัดการเดือนละสองครั้ง ระดับอำเภอ มีคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา ระดับอำเภอ สี่อำเภอ ประกอบด้วย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นประธาน นายกสมาคมหรือชมรมผู้บริหารแต่ละอำเภอ เป็นรองประธาน ศึกษานิเทศ ผู้รับผิดชอบแต่ละอำเภอ เป็นกรรมการ มีหน้าที่กำกับนิเทศ ดูแลงานในแต่ละอำเภอ ระดับกลุ่มโรงเรียน มีศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียน สิบเก้า ศูนย์ กรรมการบริหาร ประกอบด้วย ประธานศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพ ระดับกลุ่มโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนในกลุ่มนั้น เป็นกรรมการ มีหน้าที่กำกับดูแลประสานงานในกลุ่มนั้นๆ เป้าหมายคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง หก เป้าหมายคุณภาพ สู่หนึ่งคุณภาพผู้เรียน ประกอบด้วย หนึ่ง คุณภาพสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอง คุณภาพโรงเรียน สาม คุณภาพผู้บริหาร สี่ คุณภาพครู ห้า คุณภาพกิจกรรม และ หก คุณภาพผู้ปกครอง โดยมีมาตรการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาไปสู่เป้าหมาย แปด กลุ่มสาระ กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด การจัดการศึกษาประถมวัย การพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน การวัดและประเมินผลในชั้นเรียน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และการยกระดับ เอ็น ที แลส โอ เน็ต และโครงการเสริมหลักสูตร ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับอำเภอ ระดับโรงเรียน นอกจากนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง ได้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับบุคลากร โดยดำเนินกิจกรรม จิตดี มีปัญญา นำพาประสิทธิภาพ ร่วมกับทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เดือนละหนึ่งครั้ง เคารพธงชาติในทุกวันจันทร์ และแต่งกายด้วยผ้าไทยในทุกวันพฤหัสบดี และกิจกรรมลูกเสือสำหรับนักเรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจ มีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นลำดับที่ สิบสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นลำดับที่ สามสิบเจ็ด และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นลำดับที่ สิบเอ็ด ของประเทศ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอ็น ที เป็นลำดับที่ สิบหก ของประเทศ